วิธีการปั๊ม wowcoin ของแอป ของ wowapp นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เรียกว่าปั๊มนะฮะ เพราะว่ามันถูกจำกัดเอาไว้อยู่ วิธีก็ให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บของมันก่อน เว็บของ wowapp นี้ผมก็เพิ่งเริ่มทำเหมือนกันนะครับ ได้ไม่ถึง 1 อาทิตย์เลย แล้วก็รู้โดยบังเอิญนะฮะ ไม่ได้ไปก๊อปใครมาวิธีนี้ ขั้นแรกนะฮะ ก็ให้ไปที่เกม คือเว็บนี้เขาติด ad ของ Google เอาไว้อยู่ แล้วมันถูกจำกัดเอาไว้ว่าให้แสดงผลต่อ 1 IP จำนวนครั้งเท่านั้นเท่านั้น คือมันถูกจำกัดเอาไว้อยู่แล้วฮะ เราจะได้มากกว่านี้ไม่ได้เลย ก็คือผมได้จากเกมวันละ 2 wowcoin วิธีก็นี่ฮะ ให้เข้ามาเลือกเล่นเกมเกมใดเกมหนึ่ง เราจะเห็นนะครับว่ามันมีโฆษณาขึ้นอยู่ประมาณ 3 จุด ก็คือจุดนี้ จุดนี้ แล้วก็ข้างบนสุด พอมันแสดงผลโหลดขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เรากด refresh กด refresh แล้วก็รอให้โฆษณามันขึ้น พอขึ้นครบแล้วเราก็กด refresh ไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้วนซ้ำไปจนกว่าโฆษณาพวกนี้ไอ้3จุดเนี้ยมันจะหายไปจากหน้าจอของเรา สำหรับใครที่ขี้เกียจนะฮะ ก็ให้ไปโหลดส่วนขยายไอ้นี่ฮะ Auto Refresh มา ใน Firefox ผมก็ไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่า เพราะว่าผมใช้แต่ Chrome อย่างเดียวเลย ก็ให้ไปที่ส่วนขยาย แล้วก็รับส่วนขยายเพิ่มเติม แล้วก็ให้หาไอ้ตัวนี้ฮะ Easy Auto Refresh แล้วก็โหลดมาติดตั้งเอาไว้ ตัวนี้ครับ Easy Auto Refresh แต่นี้ผมติดตั้งเอาไว้แล้วไง ก็เลยนะ มีอยู่แล้ว ก็ให้กลับมาที่หน้าเดิม แล้วก็กดไปที่ส่วนขยายที่ว่า แล้วก็ตั้งเวลาไว้ครับ จะกี่วิก็ได้ สัก 30 วิก็ได้ กด start แค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องนั่งรออีกแล้ว เกมก็ไม่ต้องเล่นครับ เล่นมาทำไมก็เสียเวลาเปล่าๆ เกมแม่งก็ไม่หนุก ก็นะฮะ แล้วก็เราก็ไปทำอย่างอื่นพลาง ค่อยกลับมาดูจนถ้าเกิดโฆษณาตรงนี้มันหายไปปุ๊บ เราก็ปิดไปเลย ไม่ต้องทำแล้วฮะ เพราะว่ามันไม่ขึ้น เงินมันไม่ขึ้นแล้ว ได้แค่นั้นก็แค่นั้นนะครับ สรุปง่ายๆก็คือให้เรา refresh หน้าจอเกมไปเรื่อยๆ จนกว่าโฆษณาพวกนี้จะหายไป หายไปเสร็จแล้วก็ปิดไปเลยครับ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็ทักมาถามก็ได้ฮะ จะทาง YouTube คอมเมนต์ใต้ YouTube หรือว่าจะทาง Facebook ผมเองก็เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานนะ ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอก ก็นี่ฮะ ได้วันละแค่นี้นะครับ วันละ2 ถึง 3 wowcoin ส่วนใหญ่ก็ได้จาก ad ที่แสดงตามที่เราพูดคุยกันเนี่ย จากการคุยและได้จากการคุยกับ เกม ส่วน lock screen นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ได้ เพราะว่าในโทรศัพท์ผมก็มันไม่มีโฆษณาขึ้นเลย ทั้งที่ก็กด ให้มันกด on เอาไว้แล้ว ก็นะฮะ ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันครับ